เกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นท่านคุจิยาเอะไปซะแล้ว มอบหมายงานเรื่องศักดิ์สิทธิ์ต่างๆให้แก่มิโกะ จิบชาและนั่งสมาธิ นานๆทีก็มาโชว์ตัวฟังคำอธิษฐานของผู้คน ไม่ผ่าน เฮ้ย ไม่เอานะ พวกเราทำ light novel กันนะ ไม่ใช่สารคดีน่าเบื่อน่าเบื่อนะ นอกจากนี้ ในสายตาเธอแล้ว ฉันดูเป็นคนน่าเบื่อขนาดนั้นเลยหรือไง มะ ไม่ใช่นะคะ ท่านคุจิ ท่านหัวหน้ากองบรรณาธิการต่างหาก อ่ะ ค่ะ ท่านหัวหน้ากองบรรณาธิการ light novel ก็ต่างเริ่มต้นมาจากจินตนาการ ตัวอย่างเช่น เรียกได้ว่าเป็นกับดักที่เจ้าเล่ห์มากเลยนะ ฮ่า โอ้ อือหือ <laughs> เป็นฉันที่เข้าไปติดกับดักของเธอ หรือเป็นเธอที่เข้ามาติดกับดักฉันกันแน่นะ สำแดงธาตุแท้ <laughs> อัศนีงดงาม
ข้ายอมรับความพ่ายแพ้ ลงมือเถอะกำจัดข้าสักที
<laughs> กำจัดงั้นเหรอ แต่ดูเหมือนว่าเธอยังไม่พร้อมกลับเข้าสู่วัฏจักรนะ ดูท่าว่าฉันต้องแสดงความโหดร้ายของโลกให้เธอดูซะแล้วล่ะ
เออไม่
นี่มันถึงอารมณ์กันไปแล้ว ท- ท่านคงไม่ได้ทำเรื่องแบบนั้นจริงๆใช่ไหม <laughs> ดีมาก เมื่อผู้อ่านเริ่มตั้งคำถามแบบนี้ นั่นหมายความว่านิยายที่เธอเขียนมันประสบความสำเร็จแล้วนะ